ไปลำเมื่อคืนนี้ครับขึ้นมาฮอดบ้านแจ้งพอดีครับพี่น้อง ของฝากของตอนที่เราได้ครับอยู่นี่ เราลงจากรถ แตงโมจากทีมงานเจ้าภาพเก่า เพิ่นเอามาตอนเมื่อคืนนี้ครับขอบคุณหลายๆเด้อทีมงานแม่นี่แม่สมแม่พีท แม่สมแม่คิดบอกให้แม่สมแม่พีทบอก เพิ่นเอามาให้เมื่อคืนอันนี้ของพ่อชวน อันล็อตสุดท้ายแล้วเด้อว่าซั่นว่าอีพ่อชวนนะว่า ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อชวนที่ มอบแรงเชียร์แรงใจมาให้ ลูกชาย ตลอดได้อันใดก็เอามาให้ บักม่วงล็อตสุดท้ายหมายถึงว่ามันออกชุดสุดท้ายของฤดูกาลนี่สินะครับ เพิ่นปลูกเองเด้ครับพี่น้องบักโม่นี่เพิ่นก็ปลูกเอง เนี่ยบักโม่นี่เพิ่นก็ปลูกเองมีแต่หน่วยใหญ่ไหม พี่นะ หัวซ้ำจรวดพี่ไหม นี่ดู พันจรวดทางใดบุ อันนี้พวกมาไล่หนาห้านนี่เด้อขอบคุณหลายๆครับ บาดนี้อันนี้ถุงนี่ อันนี้ข้าวต้มเนาะนี่ข้าวต้มอุ้ยหวดหนึ่งพอดีครับพี่น้อง อันนี้บักทั่วครับพี่น้องครับ บักทั่วเด้อนี่เด้อ ของน้องลือไส้ นี่ของแม่เกียม ลือไส้น้อยดาวเหนือเพิ่นนี่เป็นคนนิสัยดีพี่น้อง อัน เป็นคนบ่ปากบ่เว้าปานใดล่ะแล้วก็ ยามอ้ายลำหรือว่าพอลำพอสังวานลำผู้ใดลำ คันแกไปเก็บประสบการณ์แกก็สิไปซุ่มไปเบิ่ง โอ้สิใส่คล้ายๆกันเลยพี่น้องครับ กับผมในตอนเรียนลำใหม่ๆ อันนี้ส้มนี่ของแม่มวยว่าซั่นว่านี่นี่ นี่แหละแม่แหม่มเราบอกอยู่ว่าส้มของแม่มวยเด้อส้ม อันนี้ โอ้ไก่ตัวนี้ไหมพี่น้อง นี่ไก่อีกแล้ว นี่เห็นบ่มีแก้ว แก้วปลาร้านี่เพิ่นเฮ็ดสุกเด้ครับนี่ของทีมงานของแม่แหม่มของโกสุมพิสัย แก้วกับปิ้งไก่สิบ่ขาดเลยว่าแต่ไสว่าเพิ่นเฮ็ดปิ้งอันไก่ย่างเขาสวนกวาง ส่งร้าน ส่งร้านไก่ย่างเขาสวนกวางนี่รสชาติเป๊ะเลย แล้วก็แก้วนี่ คักขนาดเลยพี่น้องครับ เอา อันนี้ก็คือรีวิวของฝากสั้นๆครับให้พี่น้องได้เบิ่งยามเช้าครับตอนนี้ประมาณ คันบ่ว่าตี 5ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่ติดตามรับชมรับฟังกด แชร์กดไลค์ให้กำลังใจให้ทีมงาน โชคชัยน้อยดาวเหนือมื้อคืนก็ขอบคุณหลายๆกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องของเราขอบคุณเจ้าภาพใหม่เจ้าภาพเก่าที่มาจ้างพร้อมนะครับขอบคุณของฝากของตอนเด้อพ่ออีแม่ที่เอามาให้ลูกชายขอบคุณหลายๆครับ